ลุย
ลุยเลยลุยเลย
หมุนไปทางไหนวะหมุนไปทางไหน
มา เกมอะไรวะเนี่ย
กระโดดเลยกระโดด
อุ้ยเอ้าตาย <laughs> มาถึงตายเลย สวัสดีครับผมนายคิวผมเคยอยากเพียงเราเคยนะครับเป็นเคยเป็นแก่ซอยและจุ๊บพวกไอ้เหี้ยชีช้าเฮ้ย สวัสดีครับผมนายคิวผมเคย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 แก่ซอยและคือกูไอ้เหี้ยชีช้าเฮ้ย งง และเกมนี้มันเป็นเกมอะไรครับผมไม่ค่อยเข้าใจเลย
ด้านไหนอ่ะ
เอาเกมมันเป็นแนวเล่นมินิเกมไปเรื่อยฮะแล้วแต่ด่าน
อ๋อ มัน
เคียวนึกถึง Gmod นึกถึง Gmod ไปครับไปครับ
ไปครับบน Lego
บวก Lego บวก Gmod อ่ะเพราะว่า
เออบอกเลโก้
โอเคด่านนี้คือให้เรากระโดดไป
มันจะมีด่านพันด้วย
กระโดดไปฝั่งให้ได้นะคะ
อีกฝั่งให้ได้ไปกลับ โอ้โหแล้วมันก็จะชนกันแบบละนัว
เออนัว
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้มันยังไม่มีเลเซอร์อย่าชนอย่าชนอย่า เอ้ยเยสได้1 คะแนน
เคียวใครทำเคียวอ่ะฮะ
เฮ้ยไม่มีเฮ้ย
ไปทำเคียว
ใครทำวะ
ได้ตั้ง1 คะแนนอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าชนอย่าชน
อึบจ้ะ
อย่าบังอาจ
มึงจะชนกูทำไมเลเซอร์
อย่าบังอาจนี่ได้2คะแนนแล้ว
เออ โอเค
เอ้ย ต้องโดดไปอีกฝั่งให้ได้
เอ้ยเอ้ ยเอ้ย
เฮ้ยอย่าอุ้ยเกือบแล้ว
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยมันเร็วมันเร็ว
เฮ้ยมีของเราได้ของ
คือ
เฮ้ย
โดดสูง
มีคนตาย
โดดสูงโดดสูง
โอ้โห
โดดสูง
อย่าสูง
อ้ออุ้ยรอดอุ้ยนี่3 คะแนน 3 คะแนน
โอ้ มีเสียงกรีดร้องดังมาเรื่อยๆอึบ
อุ้ย
โดดสูงโดดสูง
ทำไมสูงอ่ะ
ชืดโดดสูง
โอ้ย
โอเค
อ้าวอุ้ยตายโดนเลเซอร์
โดดสูง
คือมันเสี่ยงตายมากๆเลย
เสียงตาย เสียงคนตายแหละอื้อ
เดี๋ยวก่อน
อ้าวอู้อู้มาแล้ว
อุ้ยอ่ะ
เท่าไหร่กันแล้วเท่าไหร่กันแล้ว
4 แล้ว4แล้ว
อะไรวะ
โอ้ยอ่ะ
เราได้แค่3เอง
เท่าไหร่กันแล้ว
อุ้ยต้องไปตอนไหนดีวะเนี่ยจังหวะมันโอ้ยโอ้
เฮ้ยเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย
ไม่บอก
ไปด้านนี้ดีกว่าฝั่งนั้นท่าทางจะยาก
อย่าชนดิ
อ๋อเฮ้ยต้องไปอย่างนี้ โอเคเฮ้ย 19วิ 19วิ
เสียงพี่แดนพูดว่า เวลาจะหมดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เร็วไป12
โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวบัง
อย่าบังกับมึงจะ
เอ้ยเย่5คะแนน
หก 5
5คะแนน
เกลไปเกลไปเกลไปลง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 ไป
เอ้ยโอ้ยถึง
อย่าลงไปดิ
โอ้ยเกือบ
เย้
โอ้5คะแนน
เท่าไหร่
ที่หนึ่งว่ะ
ผมที่เท่าไหร่วะเฮ้ยผมที่ 4 เยส
เขียวที่4เหรอ
โอ้โหพี่กิตอ่อนเลย
มีความหล่อ
ไม่แต่คนชนคนเซ็ง
เคียวพี่กิตอ่อนวะ
ไหนกาก
โอ้ยเขียว
มาเกมต่อไปเกมต่อไป
มาอีก 3 วินาทีเอา
เดี๋ยวเราไปมีให้เลือก
เอา Bomb Survivor เดี๋ยว
เกมอะไร
Bomb Survivor
เฮ้ย
บ
บอมเลย
อมอ่ะลองดูโอเคมา
บูมจะไป
โอ้ตอนนี้เราอยู่
เฮ้ย พี่บักโอเคไม่บักแล้วโอ้ตกใจ
แล้วยังไงหลบตรงไหน
วิ่งสิครับวิ่งสิครับ
วิ่งสิครับรออะไร
คือเสียงดวงใช่ไหมเสียงดวงว่าใครจะโดน
อุ้ยวิ่ง
นี่มาแล้วเครื่องบินทิ้งระเบิดเครื่องบินมาแล้ว
ไหนไหน
บินอยู่นะบินอยู่นะ
โอ้แล้วมันจะทิ้งตรงไหนวะ เอ้ยอย่าทิ้งตรงกูอย่าทิ้งตรงกูโอ้ยมันมาแล้วมันยิงลูกตอร์ปิโดมาแล้วน่ะตอร์ปิโดมาแล้วตอร์ปิโด
ทิ้งลงมาแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย
ไอ้โด
เศษเนื้อกระเด็นมาตรงนี้เลย ไม่ได้แดกไม่ได้แดก
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้แดกอุ้ยเศษเนื้อเต็มเลย โอ้โหบล็อก Minecraft นี่พังหมด อะไรนะ
เฮ้ยไม่ได้กินเขาหรอก
ผมจะเป็นผู้ survivor ผู้อยู่รอดคนสุดท้าย
เออบิน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
คิวรอดได้ไงวะนะ
เก่งเก่งเก่ง ไม่ได้แดกเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ เกือบไม่ได้ โอ้ย
เฮ้ย
ตาย
เกือบ
ระเบิด
เหรอ
เฮ้ยยองยองไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้อุ้ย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 
ไอ้เคียวใจเย็นเคียวใจเย็น
อุ้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดก
เฮ้ยวิ่ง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 หาเคียวแล้ว
อุ้ยอ้าว ตายเลย
เย้
แหลกแหลกเป็นเม็ดทรายเรามาดูซิพี่กิตจะรอดเปล่า
เดี๋ยวเราต้องลองดูฮะ
แล้วพี่เกต
เราต้องดูว่า
รอดอยู่เปล่า
กิจจะรอดไหมพี่เหรอ
เก็บไปก่อนแล้ว
ไป
ไปละ
สวรรค์แล้ว
ลาก่อย
โอ้ย ไม่รอดครับ
เอ้าพี่กิตลาก่อย
<laughs> พี่กิตแตก
มาเราไปอยู่ด้วยกันเถอะพี่
ตาย เฮ้ยเหลือคนสุดท้ายแล้ว
จริงเหรอ
เฮ้ยเหลือเหรอ เฮ้ยเขายังอยู่ไม่เหลือแล้วไม่รอดไม่รอดแล้วมึงบ้อง
อุ้ยโดนไล่ ลงลาวาตาย
เว็บเอฟแฟนคลับ Progress89 EVA GAMER และ Ky0N
เขียวอ่อนด้วยนะ
เคียวอ่อน
เดี๋ยว
เขียวอ่อนเขียวกากเนี่ย
โอ้โหหน้าทิ่มอ่ะ
โอ้ยสไลเดอร์
แล้วหน้าก็ทิ่มโอ้ย
เฮ้ยมีใส่ชุดซีบิงด้วยเฮ้ยอย่างเท่อะ
มาครบอ่ะครบทุกแนวจริง
ไหน
เฮ้ยใส่ยังไงอ่ะเฮ้ยใครเหยียบหัวเนี่ย
มันต้อง เฮ้ย
มาแล้วดันไหน
เอาด่านบอลก็ได้
ไอ้ด่านอะไรอ่ะ คิง คิงคิงเนี่ยคิงเลย King the platform
เอาคิงแพลตฟอร์ม
เอาคิงเหรออ่ะคิงคิงคิงเปลี่ยน
King of the platform
คิงรวยคิงรวย
คิงรวยคิงรวย คิงพี่รวย
กิจจะพูดทำไม
<laughs>
ฮ่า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 
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยดาบ Star Wars
อ๋อมาเองว่ะ
ขออยู่บ้างขออยู่บ้างเอ้ยก็ไม่ได้เด็กไม่ได้ไม่ ลงไปลงไป ลงลง
โอ้ยโอ้ยเอาไป
นึกว่าตีแล้วมีตายอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไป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 
อุ้ย อย่าโอ้ย เฮ้ยเราต้องรอจังหวะใครอยู่ตรงนั้นคน จนเวลาหมดก็ชนะใช่ไหม
ใช่ใครอยู่ข้างบนนี้จะได้คะแนนสูง
โอเค โอเค รอ
ใครอยู่ข้างบนนี้นานๆจะได้คะแนน
อ๋อนานเหรออ๋อต้องนานเหรอนึกว่าอยู่คนสุดท้าย
ใช่
เออใช่เดี๋ยวพอยต์มันจะขึ้นเรื่อยๆ
อุ้ยโอ้ยโถ่ เฮ้ยได้9 point เอง
สู้
ไม่อยากเป็นกากไม่อยากเป็นกากไม่อยากเป็น
เอ้ย ออกไปออกไป
สู้ โอ้ย
ไม่อยากกากไม่อยากกากไม่อยากกาก
สู้คิดว่าพี่กิตอยู่นานมากอ่ะ
ออกไปออกไป
ไม่อยากกาก14 point 14 point 14 point ไม่อยากกากโอ้ย
เฮ้ย3 2
เฮ้ย1 วิอ๋อ
เฮ้ยใครที่หนึ่ง
โอ้โห
โห ผมได้ที่เท่าไหร่อะ
52 เฮ้ยที่ 2 ว่า
สองว่า
อ้าวผมที่10
เก้า
ก็ไม่รู้ก็คิดว่าตีกันเพื่อแบบให้
เฮ้ย
ตีขำๆใช่ไหมตีกันขำ
ตาย
มันเล่นยังไงว่าป๊อปคอร์นเนี่ย
ๆป๊อปคอร์นแมทเนต
คือมันจะ popping ขึ้นมา
ใช่เหมือนลาวา
แล้วทำไงอ่ะ
เหมือนลาวา
อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วลาวาจะกระโดดใส่ตกใส่เรา
แล้วเราต้องทำไง
วิ่งสิครับ
วิ่งมัวๆสุ่มดวงเหรอ
วิ่งสิคะโอ้โหมาแล้วซื้อ
อุ้ยนี่อันไหนเป็นสีก็คือตายฮะ
มันจะ ใช่มันจะ
จะสุกมันจะสุก โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้ยอย่าชนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าชนชนกันทำไม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สีเหลืองสีเหลืองเหยียบได้
เฮ้ย
โอ้ย
สีเหลืองเหยียบได้สีแดงเหยียบไม่ได้เหรอ
ใช่สีเหลืองสีแดงจะเปาะออกมามันจะเปาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดินกันอย่างวุ่นวายเลยนะคะ
โอ้ยโอ้ย
อย่ายุ่งกับเขา
โอ้ยโอ้ยมันจะกลายเป็นส้มแล้วโอ้ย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 
ต้มแล้วอย่าแดงอย่าแดง อย่ายุ่งกับเขา
ดูสิครับรออะไร
ยุ่งกับเขาอย่ายุ่งกับเขา
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โดดครับโอ้ยได้ของโดดได้ของโดดโอ้ยโดนได้ของพี่
เฮ้ยแดงแดงอ้า อ้า
ทำอะไรกัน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  ทำอะไรกันทำอะไรกัน
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เราไปของที่ของเราดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้า
ที่ของเราดีกว่า
อุ้ยขออีกทีโอ้ยเกือบดันแม่งดันแม่งให้ตกดันแม่งให้ตก ดันแม่งให้ตก
ตัวตายป่ะ
ดันอุ้ยอุ้ยแล้วไงต่อ
โดดข้ามไปโดดข้ามไปอะดึบอะ
อุ้ย
โอ้โห
ดึบ เฮ้ยมันมี
อุ้ยอุ้ยเหยียบหัว
สีแดงหมดแล้ว
เหยียบหัวเหยียบหัว ตายตายโอ้ยอย่าเหลืองแล้วมันเหลืองแล้วเอาไงดี มัน
ไงดีวะ
กระโดดข้าม เฮ้ยเฮ้ยขออยู่ด้วยขาว
ขออยู่ด้วย
ขาวขอขาว
อ๋อที่อยู่ขาวด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยอย่าเยอะ
อืดอันนี้
โอ้ยโอ้ย
ไอ้อยู่ด้วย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 
โอ้ยโอ้ยแล้วไง
ไว้บอกไว้บอกไว้
เฮ้ยคนนั้นตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
มันอยู่ได้ไงวะไอ้เสื้อดำน่ะ
เออว่า
เฮ้ย hack map
มันโกงมันแฮกแมป
hack map เฮ้ยเหลืองแล้วมันเหลืองแล้วทำไงอ่ะ
ว่าแล้วมันค้าง
เฮ้ยส้ม
เอาวะใครตายก่อนเอาดิ
เฮ้ยเหยียบต้องเหยียบหัวเหยียบหัว เหยียบหัวมันเหยียบหัวต่อไป
เยี่ยม
เหยียบ
ไอ้หัวไว้
คิดว่ารอดแล้วแหละอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยที่สองแล้วอ่ะที่สองแน่เลย
เฮ้ย โอเค
เอ้
ที่สองที่สอง
ย
เออ
ว่า
เยสมีความเทพรอดหลายคน
ตอนหลายคนแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่อนเลยอะ
ว้าว <laughs> เอาด่าน
หนีน้ำท่วมอ่ะ
หนีน้ำหนีน้ำ
หนีน้ำท่วมหนีน้ำท่วม
หนีน้ำอีกแล้วเหรอ
ช่วงนี้เมืองไทยน้ำท่วม
ฝนตก
โอเค
บ้านเกสท่วมเหรอ
บ้านอยู่นนท์
หนักมาก
ก็บ้านก็อยู่ใกล้กันไม่ใช่เหรอวะ
ให้ขึ้นไปเหยียบไม้เหรอ
เหยียบไม้หาไม้หาไม้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไม้โอ้ยไม้
มาแล้วอย่าบังอย่าบังอย่าบัง
โอ้ยเย่ได้แล้วได้แล้วโอ้โอ้รอดรอดรอด
อย่าบังอย่าบัง
เย่รอดแล้ว <laughs> จมน้ำตายว่ายน้ำไม่เป็นเหรออี
แม่งดันกันไอ้เกณฑ์รอดได้ไงอะ
เฮ้ยแกรอดได้ไงวะ
แล้วไงต่อ ต้อง
หาอันต่อไป
แล้วแต่ดวงอุ้ยมีคนตกน้ำตาย
เกณฑ์เลือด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 เก็บเลือดเอาไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยโอ้ยตกไกลไกล ไกล ไกล
ไก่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 
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยติดติดติดโอ้ยติดโอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตายเลยจบกัน
ไปทั้งแกงพี่กิตไปไหม
ไปก่อนคนแรกแล้ว
พิมพ์ยังไงอะอยากพิมพ์บ้างอะ
แคปซูล
กดตัวฝา
เนี่ยนะ
เออขึ้นไหม
นี่
กลาง
อย่างเกรียน
โคตรเห็น
นี่ อันนี้พีคสุด
What the
Vote for the minigame you
เอาด่านไหนดีด่านไหนดีวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ
โอ้ยได้
อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์สแคสให้เราด้วยนะ
Subscribe ไลค์แชร์
ไม่ต้องสแครนะคะ <laughs> ไลค์ก็แชร์เฉยๆ
เฮ้ยกด sub แนวกูด้วย
แนวไปด้วยนะ
sub แนวกูด้วย
นะ
sub แนวกูด้วย
คอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะ
เอ้คอมเมนต์เยอะๆเนี่ย
เม็ดแรกเม็ดแรกเม็ดสอง
ไม่สองไม่สามเฮ้ยอย่าไปปลูกฝังเด็กแค่อย่างนั้น
ไม่ต้องปลูกฝังมันเม็ดสี่เห็นอยู่แล้ว
สี่เป็นสี่
เป็นสี่ด้วยนะ เฮ้ยโอ้ย ตก
เคียวร่วง
ตายเหรอ
ลาวา
ไปแล้วอ่ะ
เกียวลาก่อย
บ๊ายบาย